เช็ดเช็ดเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงพิณและคิดฮอดบ้าน เสียงพิณมวลมวลเสียงฟังแค้นบ่ท่านสิ้นเสียงพิณแค้นบ่ท่านวาย ขยายเอกลักษณ์ไว้ให้ดังทั่วทั่วอีสานพี่น้อง
โอ้ยมามวนคักมวนแน่แต่มามวนจังสี่อยากแลนลงทงลงทาหาสีงัวสีคุ้ยเบิ่งได้ว่า
โอ้ยอีหามันสิไปหยังไก่กูอยู่ใกล้ๆมันก็บ่สิ
สีตะงัวตะคุ้ยบ่สีอึ้งสีกบ
เนี่ยนี่บ่ดี
โอ้ยเรานายนายพ่อใหญ่เพิง
ขอย่านไฟพี่น้องระวังเด้อไฟ
เป็นหยังล่ะ
อย่ามันดูด
โอ้ย ไฟดูดมันบ่คือกระเทยดูดเด้
นี่อยู่บ่
เอากระเทยดูดมันมีแห้งคือสิตายพอเราสร้างคักสร้างแง่กันว่ากระเทยแถวพระประแดง
ตั้งหยังบัน
เอาผู้ชายมาเบิ่งหมอลำเราพากันไปเที่ยวกระเทยกับพาไปเที่ยวดูดแต่ตะคุ้ยเขา
เออ
ผู้ชายกับผู้ชายขี้เมา กระเทยกับกระเทยขี้เหล้าอยากดูดคุ้ยเขาจะพากันแต่ไปเยี่ยว เป็นพออ้าง
อืมผ่านไป
ครับ
เสียงพิณมวลมวลมโหระพา
อ๋อนี่
มาโหรี
เออมโหรีตีเป้าด้วยเสียงพิณโดยโลกของเพิง
ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube โลกของเพิงเพจก็มี TikTok ก็มีเขาไปติดตามเบิร์ดอีกผมได้แสน sub ผมได้ขัดติดตามเบิร์ด
เอาตอนนี้คนติดตามหลายปานไหนพี่
เกือบเจ็ดหมื่นแล้วครับ
เกือบเจ็ดหมื่น
ครับดีใจหลาย
ป้าดคนติดตามพ่อใหญ่เผือกเกือบเจ็ดหมื่นเอาบัตรคนติดตามไปสองคนก็คือหงุดหงิดแท้
เอา
เอาคุณเห็นอหย่างบัน
เอามีไล่มันแหม่ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมอน
ครับถ้าอยู่ซ้ายมือผมไม่ใช่อื่นไกลผู้ใหญ่บ้านแซบซกเล็กผู้ใหญ่บ้านหนุ่มนิสัยดีเหล้าไม่เคยสูบบุหรี่ไม่เคยกิน
เราบ่กินยาบ่สูบ
ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยสูบเหล้ากินยา
เดี๋ยวจะสิว่า
เขาจะเจอเอ่ยวาจาอย่างไงเชิญเจียรนายด้วยวจีที่สดใสต่อไปณบัดนี้เชิญครับ
ถ้าพัดปลดล็อกมานี่ข่อยแหงเมาสูมือ
เมาหยัง
เดี๋ยวเจอกันเรียกตั้งสมัยหน้ากราบสวัสดีโปกแกโปกเกียกทั้งหลายแหล่
โอ้ยมีสับไหม
วันนี้ผมในนามผู้ใหญ่ยาน
ผู้ใหญ่ครับ
ครับ
บ้านแนวต่ำศาสตร์
ไม่หยังละเนี่ยตำศาสตร์น่ะ
บ้านผือ ได้รับฉันทานุมัติจาก
โอ้ มอบหมายมอบหมาย
โอ้ได้รับมอบหมายจากลูกบ้านให้เป็นผู้นำ
ครับ
เป็นเป็นหมู่เป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านมาปีหนึ่งแล้ว
เอาผู้ใหญ่บ้านผ่อนยังไม่หมด
แม่นหยังพอดบ่
อืม
ผู้ใหญ่บ้านป้ายแดง
หมด
เออ แต่ก่อนจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ก่อนก็เป็นสส
โอ้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไม่ใช่
เอาสสแปลว่าจังไหน
เสียสิ้น แต่ตอนนี้ก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งได้รับมอบหมายวันนี้ให้นำลูกๆบ้านมาทอดผ้าป่าแห่กันหลอน
ครับ ครับนั่นก็คือท่านอบต
เออ
ไฝหีบนอก
อืม
นี่คืออสมลุย
แมนนี่คือผู้ช่วย
อันนี้กับผม ผมซอย
เออ ผู้ช่วย
ครับซอยยืม อันนั้นก็เมียเมียคุณได้
และ โอ้ผมผู้ใหญ่บ้านไม่อยากพูดมากเสียเวลาหรอก
ครับ ครับเสียชั่วโมง
อยากให้พี่น้องไปร่วมแห่พระป่าแห่กันหลอนด้วยกัน
เพราะว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านครับ ได้บุญได้ท่าน แม่นท่านให้คนก็ได้ซ้ำหนึ่งท่านให้ผู้ใดก็ได้ซ้ำหนึ่งเนาะบ่คือซื้อเลขมันบ่เสี่ยง
เออ
ว้า
ซื้อเลขมันเสี่ยงครับอุบัติเหตุถึงมันน้อย
จำคือพ่อใหญ่ผึ่งมาเด้อพี่น้องจะไปหาซื้อเลขซื้อเบอร์โอกาสถือเลขเนี่ยศูนย์จุดศูนย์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 เปอร์เซ็นต์เอาว่าง่ายๆซะใครมาเที่ยวงานขึ้นนี่โอกาสถือสี่หลายก็ถือเลข
เออ
ขอโอกาส
ขอโอกาส
เอาก่อนอื่นนั้นขอเชิญท่านอบต
ครับ
แถลงกับพี่น้องสัก
ถ้าแถลงแถลง
เออแถลงกับพี่น้องสักสองสามคำพอเป็น พอเป็นประโยชน์
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
รู้ว่า
ทุกท่านทุกท่าน
ผมดีใจ
ผม ดีใจ
เออ
บ้านเฮามีบุญ
บ้านเรามีบุญ
มีลามแขวนนะ
แต่ว่าบุญปีนี้ผมไม่อยากให้มีเหล่า
มาว่าอยากให้พี่เราแล้วอบตสแตกมันจะใสคะ
กินก้อนบุญเลย
เมาหัวใจ เมาข้าง
เอาแม่อบตไม่พูดเหรอ
ไม่พูดดอก
เดี๋ยวกับพูด
เออระวังไฟดูดนะแม่อบตนะ
เราว่าอยากค่อยดูดแล้วอยากจะเราดูดเขา
เออ เอาก่อนอื่นนั้น ขอเชิญแม่อสมลุยลงไว้ให้ผู้บ่าวเสียบก่อน
วายน้องไหนผู้บ่าวเสียบจังไหนช่วงนี้มันเป็นลีสีดวงถือไฟไผกับบ่ได้
เสียบจะ
แมนมาเนาะเสียบก็ได้
เสียบบ่ได้
ก็ได้หมายความว่าเสียบจังสัน
เสียบจังไหน
คือไม้ที่เขาถือนี่เป็นเป็นไม้เป็นไม้บุญไม้กุศล
เออ
เอาให้พี่น้องได้เสียบ เอออะไปไปแห่ป่าป้าแห่กันหลอนน้ำกันพี่น้องบ้านนี้ประเภทนี้อีสานบ้านเฮาเอออะ
ร้องเพลงให้ฟังเนี่ย
อ่าตอนเราเพียงเพียงเต็มกับไม้รวมโตแต่พวกเราห้าคนไม่สนใจแต่แต่ จากนี้วันนี้คุณพี่มาหาบังอ่อนขอเชิญงามอ่อนเสียบกันหอนด้วยใจอกหัวใจ
ไป
ประเพณีพื้นบ้านเราได้กล่าวว่า
แอบไปหาเจ้าของ
มีมานาน。